โหนี่ยังก็ฟัดเลยนะเนี่ยพี่ตอนเนี้ย
โห เดือดมากเดือดมาก ที่เราต้องมาแจมกันในช่วงกลางแบบนี้เพื่อจะนำเข้าช่วงนี้ครับ
ครับ ครับผม
Music Guru นั่นเอง
กูรู
ครับ
นะฮะ
โดยผู้รู้ตัวจริง
อย่าโยนอย่าโยนครับอย่าเพิ่งโยนอย่าเพิ่งโยนมันมีถามมาหลายคนเหมือนกันนะ
นี่
ครับผม
ครับ เอามาเริ่มคำถามจากทาง Facebook ก่อน
ได้เลยครับ
ครับ
ตอบเฉพาะที่ดอกจัน
ครับ
นะครับที่ไม่ได้ดอกจันไม่ต้องตอบ
ครับผม เดี๋ยวคนดูคนทางบ้านจะงงก็คือเขา
อันแรกก่อนเลย
นี่ดอกจันมาหมดเลยเนี่ย
เอาอันแรกก่อนเลยนะครับ
มันมาอย่างนี้แล้วเขาเลือกอันที่ดอกจันไว้
ฝึกตีจังหวะดิสโก้แบบเปิด
ครับ
hi-hat ฝึกยังไงครับเคน
โอ้โหพี่เคน
ดิสโก้แบบเปิด hi-hat ตียังไงนะครับ ไม่น่าเดินมาเลยอ่ะเมื่อกี้
นั่นน่ะสิครับ
ก็น่าจะอ่านคำถามก่อนจะได้ไม่ต้องเดิน <laughs> นะครับก็คือเราจะฝึก ทีละอย่าง
ครับ
ฝึกขาก่อนใช่ไหมครับเราฝึกขาก่อนพอขาได้ปุ๊บเราก็ลองมือ ใช้ขากับมือมันพร้อมกันก็คือขาตี1 2 3 4มือก็จะลงมือซ้ายจะลงที่2กับ4
อืม อืม
แล้วก็มือขวาตีจังหวะยกทั้งหมดครับ แล้วก็พอคล่องแล้วนะฮะพอคล่องแล้วเราก็จะเปิด hi-hat ด้วย แค่นี้เองประมาณนี้เท่านั้นเองวิธีการก็คือคอนเซปต์ของมันทุกอย่างเลยก็คือเราเริ่มทำทีละอย่าง
อืม
ก็คือเริ่มจากขาก่อนบ้างมือก่อนบ้างอะไรก็ได้ให้มันสัมผัสกันแล้วเป็นอัตโนมัติพอขากับมือเป็นอัตโนมัติไม่ต้องคิดเรื่องมือกับขาละมาที่มือขวาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือเริ่ม
อืม
เริ่มทีละอย่างข้อ 1 ข้อ 2 ช้าๆ ข้อ 3 ต้องฝึกกับ metronome ด้วยเพราะจะได้รู้ว่าตีตรงหรือเปล่า
อืม แต่เหมือนว่าขาจะง่ายสุดเพราะขาเป็นจังหวะตก
นะครับ ใช่ขาเป็นจังหวะตกแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ได้ตีบ่อยๆเนี่ยขามันจะไม่มีแรงมันจะตกแบบตุปัดตุเป๋ตุมันไม่ค่อยตรง
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกทีละอย่างแล้วฝึกบ่อยๆด้วยนะครับ
ครับของผมนิดนึงพี่อยากถามเรื่องโหมดของเบสอะครับพี่นอช่วยที
ครับ
โอ้โห
โหมดมัน ไม
งานนี้ขึ้นกระดาษ
่มีของเบสหรอกครับมันเป็น
เครื่องดนตรี
ทฤษฎีทั่วไปที่เขาใช้กันหมดนั่นแหละก็คือบันไดเสียงแต่คราวนี้บันไดเสียงมันจะเป็นแบบไหน
ทฤษฎี อืม อืม
major minor diminish augmented หรือว่าจะเป็นลักษณะของการใช้โหมดโหมดก็คือ
ครับ
อธิบายจริงๆแล้วมันใช้เวลายาวมากเลยก็คือตั้งแต่
ครับ คร่าวๆนี่คือ
คือการเรียงโน้ตให้ครบ12โน้ตโดยที่มีระบบการเลื่อนเนี่ย
จะแตกต่างกันไป
มันจะแตกต่างกันไปแต่ว่า
มันคือสเกลในอีกรูปแบบหนึ่งป่ะฮะ
ใช่
อ่า
โหมดก็มีอีกหลายแบบก็คือ major mode กับทาง minor mode แล้วก็โหมดที่เป็นลักษณะ
อ่า อ่า
แค่ยกตัวอย่างคล้ายๆ Lydian flat 7เงี้ย
ฮะ อ
มันไม่ใช่โหมดที่
โอ้โห
ืม
แบบโหมดปกติอะถ้าอธิบายจริงมันยาวมาก
ครับ ครับ
คือต้อง
แนะนำให้ไปศึกษายังไงดีพี่
ใช่มันเป็นต้องเรียนครับคือเริ่มตั้งแต่เอาง่ายๆตั้งแต่ major กับ minor ก่อน
เอาให้แม่นก่อน
อืม
minor มี2อย่างง่ายๆก่อนก็คือ
อ่า
harmonic
harmonic minor กับ natural minor ก่อนมันจะมี
ครับ
melodic minor
อืม
มันจะมีถ้าพูดถึงโหมดแล้วเนี่ยคือมันต้องแตกฉานเรื่องของ major minor scale ก่อน
ครับ
เอาง่ายๆแล้วก็
อืม
ก็คือ
โน้ต 1ตัวไปถึง2ตัว
ตามขั้นตอนมันก็คือต้องมาจาก
ใช่
สเกลนี้ก่อน major
ใช่
อ่า
minor ก่อนแล้วค่อยไปรู้เรื่องโหมด
ใช่ ใช่เพราะอธิบายจริงๆปั๊บเป็นถ้าเริ่มถึงโหมดจริงเนี่ยโอ้โหมันจะไปยาวแต่จริงๆแล้ววงล็อกอะไรใช้กันเยอะนะ
นะครับ ค่อนลึกนะลึก
ใช้เยอะใช้เยอะ
ใช้กันเยอะมากครับ
ใช้เยอะ
มันมีประโยชน์ยังไงดีกว่าครับพี่นอถ้าเกิดเรารู้เรื่องโหมดเนี่ย
อันนี้ ก็ สาเหตุที่ต้องใช้โหมดสมมุติผมใช้เองเนี่ยจะใช้เพื่อที่จะเอาไซส์ออกไปนอกจากโครงสร้างเพลงที่มี
คือให้มันเกิดอะไรที่มันแตกต่างขึ้นมาอีก
ใช่สมมุติว่าเอาพูดเร็วๆง่ายๆสมมุติว่าถ้าเกิดเพลงเป็น A minor
ครับ
เวลาโซโล่ผมใช้ A minor ปกติมันก็จะ inside ไป
มันก็จะทั่วไปอ่ะได้ยินกันบ่อยๆ
คือถ้าใช้เป็น ใช่ ถ้าเราใช้เป็น A Phrygian
นี่คือโหมดชื่อโหมดละ
มันจะคือโยกคีย์ทั้งหมดไปเป็นคีย์ F major อะไรประมาณนี้
อืม
แต่คราวนี้มันต้องอธิบายยาวมากกว่านี้เยอะ
ซึ่งเวลาเล่นแล้วมันจะไม่เพี้ยน
เพี้ยนครับ
มันจะฟังแปลกๆนิดนึงเงี้ยนะครับ
ใช่มันจะแปลงๆแต่ว่า
แต่ว่ามันจะอยู่ในจุดที่ว่าฟังได้
มันอยู่ที่ความต้องการนั่นแหละว่าเราต้องการจะให้มันเป็นแบบนั้นเพื่อที่ให้มันแปลงออก
อื
จริงๆแล้วโหมดที่พี่นอว่ามันส่งถึงอารมณ์ของสิ่งที่เราได้ยินด้วยถูกไหมพี่ว่าไปทางไหนอาจจะมีความเป็นแบบดูแบบ
ไปบางคน ใช่
dark dark หน่อยดูอาหรับอาหรับดูอะไรอย่างนี้เลยป่ะพี่
อืม
อ่าฮะ
ใช่ก็มัน
ใช่ไหม
อ่า
มีหลายอย่างครับบางทีเขาก็อย่างวงล็อกเนี่ยที่ใช้
ครับ
บ่อยๆเนี่ยก็เป็นพวก Phrygian mode
อืม
อ่า
ใช้เพื่อจะรู้สึกเหมือนออกจากแขกๆหน่อย
อืม
อ่า
ไปทาง Arabian scale ได้ไปทาง Harajuku scale ได้
อืม ฮารุจูกุด้วยนะฮะ
โหมดใช่จริงๆนี่โหมดนี่เยอะมากอย่างสมมติ
อ่า
dominant
อืม
mode เนี่ยมันก็ใช้ปนกับ
อืม
blue scale ได้
อืม
อะไรประมาณนี้แต่ว่ามันยาวมากครับ
ก็สรุปครับง่ายๆคือเราต้องเอาพื้นฐานของสเกล major
อ่า
ใช่
minor ให้ชัดเจนแล้วค่อย
ครับ
หาคำตอบว่าจริงๆแล้วเราต้องใช้โหมดด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าใช้โหมดเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้น
ขั้นตอนการเรียน ขั้นตอนการเรียนนะเอา major minor ก่อน
ครับ
major minor คือโน้ตตัวเดียวไปถึง 2ตัว
ครับ ครับ
คือ interval 3ตัวคือคอร์ด
ครับ
คอร์ดรวมกันเป็น progression chord อะไรประมาณนี้ยาวมาก
เรียงลำดับแล้วกันนะครับโอเค
ครับ
ครับ
ตอนนี้ตอบคำถามรู้สึกว่าเวลา หมดอีกแล้วนะครับ
อะไรกันเนี่ย
เวลาเหลือน้อยอ่ะ
อ๋อ
ได้
ได้อีกอันหนึ่งเหรอฮะได้อีกอันหนึ่งได้อีกอันหนึ่ง
คำถาม เสียลม
พี่นอครับทำไมฝรั่งเขาไม่ค่อยเล่นเบส5สายกันนะครับแต่คนไทยเล่นกันเยอะจังทำไมเดี๋ยวนี้ sound เบสแบบเมื่อก่อนไม่ค่อยมีแล้วเช่นวงแบบวง แอร์อะไรเนี่ย
Guns N' Roses
อ๋อ Guns N' Roses
อ๋อ Guns N' Roses
ผม
อ๋อไม่
จะอ่านเป็น L O Rose ได้ไงวะ
ไม่หรอกครับก็
อ่า
ไม่หรอกครับผมว่าจริงๆแล้วน้องไม่ได้เห็นเยอะมากกว่า
ครับ
มันใช้หมดแล้วครับทั้ง4สาย5สายอะอยู่ที่ความคล่องตัว
ใช่
ต้องการด้วยไหมความต้องการของ
อย่าง
sound
เมทัลลิก้าเนี่ยเขาก็มีทั้ง4ทั้ง5สายอย่างบ้านเราวงที่เล่น4สายเยอะๆก็มีอย่าง
ครับ
Groove Rider อะไรเงี้ย
อืม อืม
5 สายก็มีอย่าง5สายนี่ผมไม่เล่นเพราะว่า
อย่างพี่นออย่างเงี้ย ไม่พี่นอก็จะเล่นสี่สาย
ใช่ก็คือมันมีทั้งหมดแต่คราวนี้เราไม่ได้รู้จักมากกว่าอย่าง sound เก่าๆเนี่ยมันอยู่ที่เครื่องไม้เครื่องมือกับแฟชั่นเพลงยุคนั้น
อืม อืม ใช่
ครับ
ใช่
อุปกรณ์อะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่อย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับว่าจริงๆแล้วการที่มันเบสมัน4กับ5เนี่ยมันไม่ใช่ว่าความเก่งนะมันเป็นเรื่องของ sound ที่เราต้องการ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อ่า
ใช่ไหมครับ
คือมันก็เพิ่มสายใหญ่ขึ้นมาอีกสายหนึ่งหรือไม่ก็เพิ่มสายเล็กขึ้นมาเพื่อให้มันเล่นได้กว้างขึ้น
เพื่อแบบจะได้เสียง
อ่า
แต่เรื่องความคล่องตัวเนี่ยมัน4หรือ5ก็เหมือนกันแหละ6
อืม
อ่า
ก็ได้ไม่เกี่ยวหรอก
อยู่ที่
ซึ่งขอเสริมพี่นอนนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องของเครื่องมือมันมีผลกับเรื่อง
ครับ
sound นั้นอันนี้เรื่องจริง
ครับ
ครับ
อย่างถ้าอยากได้แบบ Guns N' Roses ต้องลองย้อนกลับไปดูว่ามือเบสเขาใช้อะไร
ใช่ตู้อะไรด้วย
ใช้เบสอะไรตู้อะไรและใช้ไมค์อะไรจ่อ
เพลงอะไรด้วย
เออ
อืม
นี่มันเป็นเรื่อง
อ๋อ
equipment ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นเรื่องรสนิยม frequency
เพราะฉะนั้น
ปรับตู้เบสแบบนี้ไม่ใช่ปรับแบบถ้าอยากแบบปรับแบบอยากได้เก่าแต่ปรับ low สักตึมตึม
มันก็ไม่ได้นะ
เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้ว
คือกล้องมีประสบการณ์ในการฟังเพลงเยอะๆนะครับแล้วก็ลองปรับกันดูแล้วกันนะฮะ
ครับ โอเค
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี